สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้อยู่เกม
ฮอน
Hero of New Earth
หรือ New Earth
อ่า หรือเรียกว่าฮอนนั่นเอง วันนี้เราจะมาให้ท่านดูกันนะฮะ ท่านมิว ท่านมิวของเรา อ่ะเอาเมาส์หลบ ว่ามิวของเราจะโชว์กากเกียนได้แค่ไหน
เดี๋ยวรู้เลย
ท่านจะได้เรียนเขาจะเขาเขาได้เรียนมาหรือเปล่านั่นเอง
ประสบการณ์ที่เล่นมาเก้าร้อยกว่าเกมนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นนานเพิ่งจะเล่นเมื่อไม่นานนี่เอง
นะ อธิบายทีมก่อน ทางฝั่ง Legion ฮะ จะมี Hammer Calamity Tremble Rally และ Forsaken Archer ส่วนฝั่ง Hellborn จะมี Myrmidon Monkey Fen Jet G เจลไซอ่ะอันนี้ไม่รู้ เจลไซเออเขาจะเรียกกันอย่างนี้ อันนั้นก็ท่านมิวกะของเรามาละเคนนะ กดไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยนะถามว่าทำไมกดไม่โดนนะมันมีมันมีตัวบัง ของผมต้องของผมมันจะมีตัวบอกปิงอยู่ทางขวาบนนะตัวอัดแต่คงมองไม่เห็นกันหรอกผมกดไม่ติดสกอร์ไม่เออเนี่ยเปิดสกอร์นี่ได้แล้วอ่ายังได้อยู่
มังกี้เล่นอะไรโง่ๆเลย
โดนแน่อุ้ย ค้างในทีเดียวครับ
มังกี้เล่นอะไรแบบไม่รู้เรื่องอะนะ
มิวเราเริ่มบ่นแล้วครับจะโชว์กะเกียร์จะแค่ไหนฮะต้องบ่นก่อนนะฮะมังกี้คิงออกมาเป็นขวดนะไมมิดอนออกมาเป็นอะไรวะช่างแม่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงอือหือคราวนี้เขาโชว์กากนะเขาไม่โชว์เกียร์เขาโชว์กาก
เดี๋ยวรู้เลย
มึงจะออกอะไรวะไปไหนกลับบ้านเติมเลือดเฮียกากเติมเลือดเติมมานาฮะคนบอก
เดี๋ยวรู้เลยบอกเลยเดี๋ยวเล่นเกิดเดี๋ยวรู้เลย
นะถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้นะเว้ยไปดูตั้นไปดูตั้นหกเจ็ดแปดเว้ยแล้วเองจะรู้เว้ยมึงดูนะเว้ยเมดเบนมานาหมด
ไม่ดู ประสบการณ์ที่เล่นมาเก้าร้อยกว่าเกมนี่หายไปเพราะว่าไม่ได้เล่นแค่นั้นแหละ
<laughs> อ่า
ไม่กดไม่กดเลย
เนี่ยเนี่ยคนอันเนี้ยอะไรวะมิวเขาอะ
ไอ้มังกี้
มิวเขาไม่ได้เล่นฮอนมาแบบกี่เดือนวะ
ประมาณสองสามเดือนเลยลืมหมดทุกอย่าง
ประมาณสี่ห้าเดือนฮะ
ไม่ว่าจะเป็น skill การออกของอะไรลืมหมด
แม่งกากนี่แหละปล่อยแม่งเถอะแม่งกากแม่งบ่นเออเอาดิเฮ้ย เย้มาลาเคนยังไง เทมโบเทมโบเทมโบโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนเจาะจุกจุก skill สามเอาไหมเอาไหมเอาเป็น skill สองฮะ ไม่ดูดเลือดด้วยโอ้โห
มิวอะไรเนี่ย
ยังไงแฮมเมอร์จะตันไหมแฮมเมอร์แฮมเมอร์ยังไงอุ้ยปล่อยดาบไปแล้วโอ้โหตบกู โอ้โห
โอ้ยงานเข้า
มาเป็นชุด เมื่อกี้เอง
ว้า
เมื่อกี้เก่ง
เล่นโง่ๆเลย
เมื่อกี้เล่นเกียอะไรเนี่ย
เพื่อนนี่ไม่เข้าเลย เล่นแบบโง่ๆเลยเนี่ย
ฝั่งเฮลโบนก็นะฮะ skill สองเออ ฝั่งเฮลโบนก็ กากากันนะกากันหมดเลย มังกี้คิงก็เล่นไม่เป็น
เออ
มาลาเคนเข้าเพื่อน
เมื่อกี้เล่นไม่เป็นยังจะเล่น
มาลาเคนเข้าคนอื่นก็ไม่เข้านะ
บอกเลย
ฝั่งนี้เขาก็ตันกี่ตัวเองหนึ่งสอง ตันตัน ถ้าตันรวมๆนะตันแค่ตัวเดียวอ่ะมามีดอนตันตันตัวเดียวสอง skill แล้วดูฝั่งเขาตันนะ มาหนึ่งเลยแฮมเมอร์ สองเลยนี่หลักไล่สาม ฟอร์เคนอัชเชอร์อ่าตันสามสามตัวอ่า มาลาเคนเงียบ มาลาเคนออกลงมาลาเคนจะออกเป็น Steam Boots นะใช่ไหม
เฮ้ยไม่ไม่รู้เหมือนกัน
Steam Boots ออกมาดิ ออกดิเฮ้ยตังพอแล้วอ่ะอุ้ยยังไงอุ้ยยังไงแลลี่
ออกแล้ว มันนึง
สไลด์แล้วโอ้โห โดนแน่แลลี่โดนโอ้โหเข้าไปเกือบโดนอ่าสักทีนึง
มันเปิด เปิดตามตาม
skill หนึ่ง up โอ้โหยังไงทีเดียวเออมาลาเคนได้ไปแล้ว
ตาม ตาม ตาม
มาลาเคนวิ่งมาลาเคนวิ่ง ทางฝั่งเฮลโบนได้เสียมังกี้ไปหนึ่งตัวคาดว่าจะเล่นไม่เป็นอุ้ยโดนหน้า โดนยัดหน้าไปเรียบร้อยฮะ ของไม่ออกด้วยหูโชว์โสดเซียนเหมือนเรียนมาฮะต้อง ต้องนับถือเขาเลย เอาเมาส์ลงเมาส์ลง นะยังไงฮะ สักทีเออ
เฮ้ย
โดนเฉยตาย
เข้าผิดจังหวะอ้า เข้าผิดจังหวะเข้าไปตายเลย
อ่ะออกมาเป็น Steam Boots ฮะอ่า แกตัวนี้แกตัวได้เนียนมาก ยังไงจะไปช่วยเพื่อนทันไหม ไม่ทันฮะต้องปล่อยต่อไป
ไม่ทัน
มึงจะเกรียนทำไมนะฮะ อ๋ออันติมาแล้วฮะนี่เขาโชว์โซเซียนแน่นอนฮะรับรองฮะ ใครที่เคยเห็น ถ้าใครเห็นเขาเล่นมาลาเคนแล้วจะร้องไห้ฮะแม่งกากสัสๆเลยอะไรอย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้ score kill ก็สองสองสามนะ kill สองตายสอง assist สาม assist สามนี่คือรู้แล้วใช่ไหม assist คืออะไร นี่เจลไซเออร์หิวเลือด ผมอยากเล่นไมมิดอนโอ้โห ulti ใส่ creep รัวๆ skill หนึ่ง last shot ไม่ได้ฮะโอ้โหเข้าไปแล้ว ยังไงได้ไหมได้ไหม ulti ตี creep ทำไมเออเออต่อไปตุ๊บต้มตายอีกตัวหนึ่งแฮมเมอร์เรียบร้อย อุ้ยยังไงยังไงยังไงไม่เอาฮะถอยหลังกลับมา มังกี้คิงไปเก็บ double damage ไม่รู้เขาจะใช้เป็นหรือเปล่าฮะ
ใช้ไม่เป็นหรอกมังกี้
มังกี้คิงเลเวลหกแล้ว ulti up หรือยัง up หรือยังวะดูดิ
หายไปแล้ว
มังกี้คิงมังกี้คิง มังกี้คิง
มังกี้คิงเหรอไม่รู้เลย
up ulti ยัง ดูดิ มังกี้คิงไม่ up ulti ด้วยโอ้โหยังไงครับ
โฉด เขาโฉด
มันจะโฉดเกินไปแล้ว ulti ของมังกี้คิงนะฮะเวลา up จะ ช่วยลดระยะ skill หนึ่งจุดเก้าห้า วินาที ไม่ก็ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นั่นแหละจำไม่ได้เหมือนกัน ยังไงมาเลยแค่มาแล้วเชาะเชาะเชาะซูม ซูมไหมซูมไหม ไม่รอดไม่รอดจากการซูม อมอีกทีเดียวดับอีกหนึ่งวิตายเอ้าเฮ้ยรอด ยังไงยังไงเออเรียบร้อย เอามาเป็น skill สองฮะ เขายังไงยังไงเข้าไปเลย เข้ามาแล้วครับโอ้โหมาละเคนยังไงเออหนึ่งทีอีกหนึ่งทีเออฟินเก็บฮิวไปได้ครับเจลไซเออร์จะฮิวให้มาหรือไม่หรือไม่มีมานะต้องมารอดูกันครับผมกลับบ้านฮะไม่อยู่ ไม่อยู่รอพ่อมึงตัดริบบิ้นแน่ๆกลับบ้านเลย มานาเหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ สี่สามสองหนึ่งฮะไป skill หนึ่งได้แล้วครับกลับบ้านโอ้โห นี่ฮะฟินยังฟินยังเดินตัดหน้ามาได้ไม่กี่วินาทีฮะไม่เข้าบ้านเฉยเลยฮะ มานาไม่ครบมานาไม่ครบด้วยโอ้โหเดินออกมาแบบโฉดอย่างนี้
มานา มานาไม่เต็ม
พี่นี่ไลให้เลย เจลไซเออร์ออกเป็นอะไรวะ น่า นี่ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้วะ ยังไง skill สาม up ไหมเออ up มาแล้วติดต้มอุ้ยเฟลเฟลเทมเพิลยังไงยังไงยังไงเทมเพิลอือ ฟินสูงฟิน โลไม่รอดครับ เนี่ย อลเคนเก็บคิวไปนะฮะ ฮัมเมอร์เก็บ illusion ไปแล้ว
โลกลับบ้าน เทพตีร่างนี้ดูด้วยดูท่าเดินเขา
ผมขอโทษ ผมบอกว่าผมจะใส่หูฟัง แต่ผมลืม กำ เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้ น่าใส่หูฟังเรียบร้อยฮะ มิวเปิดลำโพงไว้ปะเนี่ยมิว
ฮะ
เปิดลำโพงไว้ปะเนี่ยมึงอะ
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดทำไมเสียงมันสะท้อนวะยังไงยังไงสองตัวไหมอีกตัวหนึ่งเออตายวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็วครับ เทมเบิล skill สองเทมเบิล
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
skill หนึ่งไว้ skill หนึ่งไว้ยังไงยังไงเจนไซเออร์ฮิวให้ครับ ไม่ฮิวไม่เปลี่ยนเป็น skill สามฮิวเลือดด้วยยังไงยังไง regen regen มังกี้เก็บไปแล้ว อู้ยังไงยังไง last shot ไม่ได้
โอ้
เสีย skill ฟรีไปเลย มังกี้คิงทำได้ดีมาก แต่การที่เขาเล่นไม่เป็นนี่ก็กะเอ้ย ฝนตกดีนะยังไม่ได้ตากผ้าช่างมัน เร็วๆเขาจะ featuring ฟิตแมนฟิชเชอร์แมน ulti เออ ปีนปีนซูม ปีนซูม กดตัวทีบอกปีนซูมนี่ เอาเยส
ไม่ได้เลยสักตัว
เจนไซ
โดนลัดซูเปอร์ลัดช็อตหมด
นะ ฟอร์ซเคนถึงกับออกเกมไปเลย ตอนนี้ก็ เขาน่าจะออกไอ้นี่ อะไรวะ ดูเลือดใหญ่ปะ หน้ากากสเต็ง
ออก
หน้ากากสเต็ง
ออกหน้ากากคนป่า
หน้ากากสเต็ง
นั่นแหละเรียกหน้ากากคนป่า
อิน อินซานิทาเลียส อินซานิทาเลียสนะถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ฮัมเมอร์เก็บ kill ไปสามคารามิตี้เก็บไปหกแคมโบเก็บไปหกแรลลี่เก็บไปสอง และฟอร์ตเคนอัชเชอรี่หลุด จะเก็บไปสองเหมือนกัน ไมมิดอนณเวลาตอนนี้เก็บไปสามมังกี้คิงเก็บไปหก last shot แบบรัวๆมังเอ้ย ฟินบีสวูดนะเก็บไปเก้า ยิงทั้งยิงทั้งซูมโหดสัสสัส
ตาย
เจนไซเออร์นะเก็บ kill ไปสองเพราะเป็นตัว sup ก็ต้องน้อยอยู่แล้วมาลาเคนเก็บไปเจ็ดนะ ก็ยังได้อยู่ แต่ยังไม่พอกับฝีมือของเขาหรอก ต้องกางเกงกว่านี้ skill ulti เออเออดูมังกี้ดูมังกี้มังกี้เก็บ kill คนเดียวเลยโอ้มังกี้ไม่ยอมแบ่งมังกี้ยังไงโอ้มังกี้ไม่เอามาลาเคนได้โอ้โหโอ้โหช่วงนี้มังกี้รัดไปอีกแล้วโอ้มังกี้นี่นักรัดจริงๆเลยไม่เป็น skill สามเลยเหรอเพื่อน นักกัดสเต็งมึงจะไม่ปิดเหรอเพื่อน อ่าจัดไป นาทีนี้ต้องเอาไปลง top five นะ top five กับกากเขาแบบ fail อะ กินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้
กินไม่ได้
ปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย stop แล้วเฮ้ย
กินได้
เออใครบอกวะ อุ้ยยังไงเฮ้ยเขาเปิดกันแล้วเฮ้ย มึงไปมึงไปต่อยน้องมึงทำไมฮะ
ไม่ได้ต่อยนี่มันเตะผิด
ไปทำอะไร
เออดูมันมาเตะกัน งานแบบ
มิวมิวมิว
ไม่รู้เรื่องเหรอ
มิว มิวเอ้ย
โง่จริงๆเลย
มิวเอ้ย เราบอกก่อนนะว่าไม่มีคนที่ยินเสียงแกนะเว้ยถ้าแกไม่กดถ้าแกไม่กดตัวเองพูดกับเราอะ มาลาเคนเก็บไปสองโอ้โหเจนาไซเออร์ก็เก็บไปอีกหนึ่งตัวบอกว่ากูขอบ้าง อ่าขายอะไรอีก
ตีป้อมด้วย
carry อย่างมาลาเคนจะเป็นยังไงลองติดตามชมกัน ตอนหน้า มิวมิวเวลาคุยให้กด X เว้ยกดกดตัว X อ่ะเพราะเราไม่ได้ใส่หูฟัง เฮ้ยไม่ใช่เพราะเราใส่หูฟังคนอื่นเขาจะไม่ได้ยินกันใช่ไหมฮะอ่า กด X พูดด้วยดิเฮ้ย
ได้ได้
นะโอ้ได้ยินกันใช่ไหมฮะ เฮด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 ให้ฟินเก็บให้ฟินเก็บฟินเก็บ
ไม่ เราเวลเยอะแล้วเอาหมด เฮ้ยฝั่งนู้นสู้ไม่ได้ออกไปสองคนแล้ว
เขา stop กันแล้วไอ้สัตว์
มันหลุดหรือมันออกวะมันออก
มันออกมันออก
ออกเลยสองคน
ออกเรียบร้อยฮะถูกตัดขาดการเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยยังไงยังไง ulti เออสักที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 มาลาเคนเก็บไปหนึ่งฮะตอนนี้เจนไฟเออร์เก็บไปหนึ่งกับมังคีเก็บอีกไปหนึ่งฮะ มาลาเคนตอนนี้เก็บไปสิบเอ็ดฮะ kill เยอะที่สุดในเกมฮะตอบมังกี้ kill สิบฮะเราลงมาจากมาลาเคนฮะ แล้วก็ฟินฮะโดนล้าตลอดจากมังกี้ฮะจึงทำให้สกอร์ตกมาเป็นที่สามฮะ เจนไซเออร์ไม่น่าเชื่อเลยนะครับทั้งที่เป็นตัว support ยังได้ kill สี่ แต่ไมมิดอนนะโอ้โหต้องน่าสงสารไมมิดอนมากเลยอ่ะดูดิ assist
สาม
assist ยี่สิบสาม โดนลัดแบบ ไม่ได้โดนลัดช่วย
สอง
ช่วยยี่สิบสามตัว นะ นะฮะ เดี๋ยวตาต่อไปผมจะโชว์เล่นโซติกให้ดูมานะฮะเมื่อกี้ผมก็ เผลอไปกด หยุดอัดคลิปอ่ะ นะต้องขอโทษด้วย ยังไงบอลเคเออ เออตายโหรวดเร็ว งางางามาบิดอนได้คิวอีกหนึ่งยังไงอู้ stop อืม stop ไปเรียบร้อยยังไงยังไงยังไง ตีป้อมไหมตีป้อมไหมตีป้อมไหม หน้ากากสเต็งยังเปิดไว้อยู่ยังไงยังไงยังไงเออยังไงยังไงเจเนไซเออร์ขอคิวบ้างเถอะกูขอ หน้ากากสเต็งเขายังเปิดทิ้งไว้อยู่ครับไม่รู้เขาจะลดเลือดตัวเองไปทำไมครับโคตรโง่เลย หน้ากากสเต็งเปิดไว้แล้วเลือดไม่ก็ลดอีกนะโคตรควายเลย ปิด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 มึงปิดหน้ากากสเต็งดิเฮีย เดี๋ยวมึงก็ตายนะตายแน่กดหน้ากากสเต็งไอ้เหี้ยไม่ยอมกดว่ะ
ตาย
มา
ทำไมดูไลฟ์ก่อนกว้างๆเลยอะ
เขาจะออกเขาจะออกของเป็นอะไรเอ่ยต้องมาดูกันดีกว่า
ชนะแล้ว
ชนะแล้วนะ จบไปในนาทีที่สิบห้าจุดสองเก้านะฮะก็นะ
ได้ฉายาว่าคุณที่ไหนที่ที่นั่น
นะฮะก็ขอจบขอจบการเล่นมาราเคนของมิวกัดเกียนก็เท่านี้นะฮะสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไอ้มิวตะโกนดังๆบายเนี่ย
บาย
บาย ลาก่อน see you later later ก็ later ก็น่าจะพรุ่งนี้แหละเออแค่นั้นแหละครับบ๊ายบาย